สวัสดีค่ะ จะทำปลาหลีฮื้อวันนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่ที่ทำตามออเดอร์ ก็ไหว้ไปแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนนู้นนะคะ ทำไซส์ใหญ่ให้เข้ากับสถานที่นะคะ เพราะว่าที่ศาลเจ้ากว้างก็ต้องทำตัวใหญ่หน่อย ใช้ตัวต่อขนาดเล็กนะคะ ก็ปริมาณของปลาตัวนี้ใช้ไป 1,500 กว่าตัว อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบแยกกัน แต่วันนี้เราจะทำไซส์เล็กค่ะ ตามที่มีคนขอดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมา เป็นงานที่ถือว่าเก็บเอาไว้เตือนความทรงจำแล้วกันนะคะ เพราะว่าเวลาจะทำทีนึงก็ต้องนึกทีละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไซส์เล็กรอบตัวประมาณ 25 ตัวต่อนะคะ เริ่มจากชั้นที่1เนี่ย เริ่มจากตัวที่1เลย อันนี้เป็นแบบพื้นฐานของปลาอันนี้เลยนะคะ ซึ่งหางก็จะเริ่มทำแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนหางอีกที แถวที่1 1ตัว แถวที่2 2ตัวเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 ชั้น 10 แถว ถือว่ารอบหางที่เราเริ่มทำเนี่ย ขนาด 10 ตัวต่อนะคะ ตรงริมเนี่ยเราทากาวเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็กดเขาให้ลึกเลย การทำปลาเนี่ยค่อนข้างยากกว่าทำตัวต่อแบบชนิดอื่นนะคะ ทำแบบอื่นเนี่ยจะมีความรูปทรงเป็นทรงเรขาคณิตซะส่วนใหญ่ แต่การทำปลาเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ฝืนธรรมชาติเยอะ มีตัวงอ มีตัวดัดเยอะนะคะ มีรายละเอียดค่อนข้างมาก อาจจะต้องมีหลายคลิปนิดนึงนะคะ จะได้สะดวกอยากดูช่วงไหนทบทวนช่วงไหนจะได้มาเจาะดูเป็นคลิปๆได้ ถ้ายาวแล้วลงเวลาก็ต้องมาไล่กันอีกนะคะ ยังไงขออนุญาตลงหลายคลิปนิดนึง อาจจะทิ้งช่วงนิดนึงนะคะ เพราะก็ทำไปอัดไปแล้วก็ค่อยมาตัดต่อเนี่ยนะคะ จะเสียเวลานิดนึงอันนี้พอทำได้สัก 2-3 แถวแล้วเนี่ย ตัวที่ตรงกลางนะคะ ตัวตรงกลางเรานับตรงกลางตัวที่1แล้วก็ซ้ายขวา 2 3 เนี่ย 3 ตัวแรกเนี่ยเราจะดัดให้โน้มมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงริมเนี่ยเราจะกด เนื่องจากเราใส่ขาเดียวที่เป็นตัวเพิ่มเนี่ย เราจะกดให้ลึกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะย้อยไปข้างหลัง อันนี้ตั้งใจนะคะ ให้ตัวหน้าโน้มมาข้างหน้า ข้างหลัง ข้างๆเนี่ยจะย้อย ห้อยลงไปข้างหลัง แล้วก็งอนิดนึงนะ เขาจะงอโน้มไปข้างหลัง เพราะสุดท้ายแล้วเราจะ รวบให้เขา เข้ามาเป็นวงกลม ทำงานที่ตัวต่อที่งานแล้วเป็นรูปทรงกลมเนี่ย จะใช้จำนวนตัวต่อค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นปลาตัวเล็กตัวนี้ก็700กว่า ซึ่งมันไป เปลืองตรงหาง แล้วก็ส่วนหัวที่ใช้ปริมาณค่อนข้างมาก แต่ช่วงตัวเนี่ยอาจจะไม่มากนักนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ10แถว ค่อยๆดัดด้วยนะคะ พอขึ้นแถวที่ 5 6 7 เนี่ย จะเริ่มเห็นความงอมากขึ้น อย่างที่บอกว่า ทำปลาเนี่ยจะฝืนธรรมชาติในการใช้ตัวต่อกระดาษมากเลย มี ข้อจำกัด คือต้องทำแล้วต้องไม่เสียสมาธิ นี่นะคะ ใส่ตัวสุดท้ายให้ลึก ถึงข้างล่างเลย ครบ 10 ตัวแล้วนะคะ แล้วก็เอามา ประกบเข้าให้เป็นวงกลมนะคะ แถวที่เราประกบเนี่ยคือมีครบ 10 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเชื่อม ตัวที่ 1 เป็นตัวเชื่อมเฉยๆนะคะ ถือว่าอันนี้เป็นตัวเชื่อมใส่ตามปกติ หันหน้าเสร็จแล้ว ตัวนี้เราต้องใช้แข็งแรงนิดนึงเนี่ย เราก็ใส่กลับหลัง ซ้ำตัวเดิมลงไปอีกนะคะ ให้เขาแข็งแรง ให้เขาแข็งแรง อันนี้แถวนี้แถวที่เราจะทำต่อไปเนี่ยต้องมี 11 ตัวนะคะ จากเมื่อกี้เรา 10 เนาะ แถวต่อไปเราเป็น 11 ตัวเชื่อมแล้วเราก็ใส่ตัวกลับหลังหันเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวเพิ่มให้เรา ใส่ ขา ข้างเดียว 1 ตัว ข้างละ 1 ตัว เท่ากับชั้นนี้เรามีแล้วนะคะ 2 ตัว จากเมื่อกี้เราชั้นที่แล้วเรา 10 ชั้นนี้เราจะ 11 แล้วนะคะ เพิ่มไปแล้ว 2 นะคะ เดี๋ยวเราทำวนรอบ อีก 9 ตัวค่ะ อันเนี้ย จะมีขาที่ว่างอยู่นะคะ ข้างๆ กาวตรงนี้ต้องแน่นหนานิดนึงนะคะ กาวอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความยืดหยุ่น อย่าใช้กาวที่เหลวมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเสียรูป มันจะยืดเยอะ เพราะว่าเปียก นี่นะคะ 2ตัวแล้ว ใส่ข้างๆนะคะ จะมีขาว่างอยู่ขาหนึ่ง เราใส่รวมกับขาตัวข้างบนนี่นะคะ เป็นตัวที่3ของชั้นที่11นะคะ แล้วก็4ตัวนี้ 5 6 7 8 เนี่ย เราจะดึงให้เขางอมาข้างหน้านิดนึงนะคะ 9แล้วก็ที่เราใส่ไว้แล้ว2เป็น11ตัวนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมคือตัวที่เราเพิ่มเมื่อกี้2ตัวเมื่อกี้ค่ะ แถวตรงนั้นจะเป็นด้านหลังนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใส่ครีบ ก็ใส่กลับหลังก่อน1ครั้งนะคะ เป็นตัวหลักยึดแผงหลังไว้ แล้วก็ใส่เพิ่มซ้ายขวา แถวนี้เราก็จะมี12ตัวนะคะ ที่บอกเส้นรอบวง25ก็คือเริ่มจากตรงนี้นับเนี่ยค่ะ เป็นวงเริ่มที่10นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไป15แถว ตอนที่เราทำครั้งแรกๆตอนนี้นะคะ ชั้นด้านหลังเนี่ยจะเตี้ยกว่าด้านหน้านะคะ แต่ว่าเราจะต้องค่อยๆเสียบตัวต่อลงไปให้เป็นแถวนะคะ ให้เสมอเรียงกันเป็นแถวนะคะ ถึงเขาจะสูงจะต่ำกว่ากัน แต่ถ้าเราเรียงให้เป็นแถวเดียวกัน เสมอเรียงกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ พอครบแถวแล้วนะคะ พอเราใส่ตัวเสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาจะสูงขึ้นกว่าด้านหน้า เพราะด้านหน้าเนี่ยพอเรากดงอแบบนี้นะคะ เขาก็จะเตี้ยลงไปอีก นี่ค่ะคือความฝืนธรรมชาตินิดนึง ใส่กลับหลังนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเพิ่ม ซ้ายขวา ให้เสมอกันนะคะ ตัวที่ต่อออกไปนี้ก็ให้เสมอเป็นแนวเดียวกันนะคะ แต่ด้านหลังจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวต่อที่เราเพิ่มเข้าไปตัวนั้นจะทำให้สูงขึ้นเนี่ยนะคะ ต้องเล็งให้เป็นแถวเดียวกันด้วยนะคะ ยากตรงนี้ ชั้นที่แถวที่จนถึงแถวที่5เนี่ยยังไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่เห็น ข้อแตกต่างเยอะ นี่นะคะ ค่อยๆดัด แต่ว่าถึงเส้นกลางเราจะดัดออก แล้วด้านข้างเนี่ย เราใส่ไปตรงๆก่อน เสียบไปตรงๆเฉยๆก่อน แต่เสียบให้เป็นแถวนะคะ อย่าหลงแถวนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวเพิ่ม จะทำให้เราดูยากนิดนึง แต่ถ้ามองให้เป็นแถวเรียงให้เป็นแถวแล้วเนี่ย พอขึ้นมาแล้วเขาจะค่อยๆชัดไปเรื่อยๆนะคะ เอาตัวเพิ่มด้านหลังเนี่ยเป็นฐานนะคะ อันนี้คือด้านหน้า เอากระดาษแดงมาปะสัญลักษณ์นิดนึงนะคะ เราจะได้ไม่หลงว่าเราทำบิดเบี้ยวไม่เสมอ สองข้างต้อง balance นะคะอันนี้จะเริ่มเห็นชัดแล้วนะคะว่าด้านหลังจะเริ่มสูงกว่าด้านหน้าแล้วนะคะ ใส่กลับหลัง ใส่ตัวสันเพิ่มนะคะ แถวที่5นี่จะเห็นแล้วว่าข้างหลังเริ่มสูงกว่าด้านข้างแล้วนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยเรากดลึกลงไปเลย ลึกให้ต่ำให้ค่อยย้อยลงไปค่อยๆโค้งลงนะคะ อันนี้จะโค้งลงไปนิดหนึ่ง อันนี้ด้านข้างกดให้ลึกเลยค่ะด้านหน้ากดให้พอดีค่ะ แต่พอเราโน้มเข้าไปด้านหน้าแล้วเนี่ย ตัวต่อก็จะกดลึกลงไปเอง ค่ะ ด้านข้างกดไปตรงๆ พอถึงตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะ จะต้องใส่ให้ไล่ระดับกับตัวริมตัวต่อที่เราตัวเพิ่มของเรานะคะ ซึ่งตัวเพิ่มจะสูงกว่านิดนึง เราจะเริ่มสโลปจากข้างหลังมาข้างหน้าแล้วนะคะ แค่ทำตัว ก็มีข้อ อันนี้ทำเพิ่ม ตัดมาถึงตอนทำเพิ่มมาแถวที่ 8 แถวที่ 7 แถวที่ 8 แล้วนะคะ ทางนี้จะเห็นชัดแล้วว่าข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้า และเราใส่ตัวต่อลงไปจะค่อยๆโค้งลงโค้งลงนี่นะคะ จริงๆเราจะต้องทำให้เขาเป็นระนาบตรง แต่ว่าตัวเสริมด้านหลังนั้นสูงกว่าด้านหน้านะคะ เราก็จะเสียบแบบสโลปลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้แนวมีความโค้งลงจากด้านหลังโค้งมาตรงด้านข้าง แล้วก็โค้งขึ้นไปด้านหน้านิดหนึ่ง ตรงด้านหน้าเนี่ยเรายังดึงเขากระดกมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ และด้านข้าง ตรงนี้ค่ะ พอเราเสียบแล้วเนี่ย เราจะดึงให้เขาเอียงมาทางด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าเรากดแล้วจะเงื้อออกมา พอด้านข้างเราเสียบเสร็จแล้วเราก็จะผลักเอียงมาทางด้านหน้า ให้โค้งมาทางด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังจะไม่เป็นรูปเป็นร่างชัด เพราะว่าเขาจะฟีบไปตามแรงกดบีบของกระดาษ ตรงนี้ต้องใช้ไม้ดันเข้าไปนะคะ ให้เสมอกัน เพราะว่าด้วยที่ความที่เขาเสียบขาข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเนี่ย เขาก็จะแบบมีแรง ไม่มีแรงต้าน อันนี้ค่ะ อันนี้เราจะทำให้เขาโค้งลงอย่างนี้นะคะ โค้งไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันชั้นที่ 14 11 ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำอีก 3 ชั้นให้ไปถึงชั้นที่ 14 แล้วเราจะวางแนวหัวตรงด้านทำหัวนะคะ เราจะไปจบกันตรงนั้น เพราะว่าต้องพักนิดหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวอันนี้เลยนะคะ ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าเสียบด้านหน้าแล้วดึงมาข้างหน้า เสร็จแล้วด้านข้างเนี่ยให้ดันมาข้างหน้าเอียงตามข้างหน้ามา เพราะฉะนั้นด้านลำตัวเนี่ยเขาก็จะโค้งตามนะคะ ค่อยๆโค้งตาม นี่นะคะ โค้งตามแล้วเราก็ดึงให้เขาโค้งตามลงไปข้างหน้า เอียงไปข้างหน้าด้วย ต้องทำแล้วจัดไปด้วยนะคะ ทำไปจัดไป จะรอแห้งเสร็จแล้วมาจัดเนี่ยมันไม่ได้นะคะ เพราะมันจะไม่มาใส่สปีดแล้วดูยุกยิกยุกยิก แต่ไม่งั้นมันจะยาวเกินนะคะ พอดีคนพับตัวเนี่ยเขาพับให้สวยเสมอกันดี เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาจัด บางทีอาจก็ไม่ต้องเทกองหรือดึงออกมาแล้วมาจัดทีละตัว นอกจากว่าอยากทำเร็วๆ อันนี้ค่ะเราได้ความโค้งและเราอยากให้เขาอยู่ตัวเป็นรูปทรงมาแล้วค่ะ ริมกระดาษตั่วกิมที่เราตัดสีทองเอามาทำตัวต่อ ตรงริมเราไม่ทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ ใส่ไม่ใช้กระดาษอื่น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเอาไปไหว้ ก็อยากให้เป็นกระดาษตั่วกิมทั้งหมด นี่นะคะ 14 ชั้น เดี๋ยวเราทำอีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่ 15 ชั้นที่ 15 เนี่ย 14 15 ก็ได้นะคะ หรืออาจจะ 16 ก็ได้ ถ้าชอบตัวใหญ่หน่อยนึง ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราเสียบตัวต่อลงไปแน่นลึกแค่ไหน ถ้าเราเสียบไม่ลึกเนี่ย ก็อาจจะสูงยาวแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะ ชั้นนี้จะเห็นชัดแล้วว่าโค้งมาก จะมีความโค้ง อันนี้เลือกเฉพาะตัวที่มีสีแดงนะคะ เอามาใช้ มีแดงริมแดงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเสียบไปแล้วก็จะอยู่ด้านในไม่เป็นไร เลือกตัวที่เป็นทองล้วนๆไว้ต่างหาก ก็เลยต้องแกะออกมาเป็นกองอย่างนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวทองล้วนไปทำหัวค่ะ นี่นะคะ เสียบด้านข้างให้ลึกนิดหนึ่งเพื่อให้เขาต่ำกว่าส่วนหลังกับส่วนหน้า เขาจะได้โค้งรับ เวลาเราดัดปลาจะได้ไม่ฝืนมากนะคะพอถึงชั้นที่ 15 รอบเนี่ยก็จะ 25 ตัวพอดี เพราะเราเริ่มที่วง 10 ตัวนะคะ ทำไปอีก 15 ชั้นก็เพิ่มไปอีก 15 ตัว ก็เป็น 25 ตัว แต่จริงๆ ถ้าเรายัดกระดาษน้อยเขาก็จะเล็กนะคะ ถ้าเรายัดกระดาษมากหน่อยเขาก็จะพองตามที่เรายัด ที่เราอัดกระดาษลงไปก็ลักษณะปลาหลีฮื้อก็คือเราทำเชิงไม่ได้ว่าเสมือนจริงทีเดียวนะคะ ก็คงทำเหมือนแบบเอาน่ารักน่ารักเหมือนการ์ตูน ก็เลยจะหัวโตนิดนึงนะคะกาวต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัดกระดาษเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไม่อยู่เราจะจบช่วงตัวปลาสูงกว้างประมาณนี้นะคะ ตรงส่วนหน้าทั้งหมดที่เราทำ 25 ตัว เพราะฉะนั้นเราจะนับแบ่งครึ่ง ตรงนี้จะเป็นเส้นกลาง เราจะเว้นไว้ 3 ตัวนะคะ ตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวา 3 ตัวนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแนว นับมา เพราะฉะนั้นเราไม่นับตรงกลาง เราจะได้รับมา 8 ก็คือเราจะใช้ ตรงเป็นส่วนโค้งที่จะทำหัวเนี่ยค่ะ ส่วนโค้งล่างเนี่ย ถ้าจะโค้งน้อยหน่อยก็จะ3ตัว โค้งมากหน่อยก็4ตัว ต้องดูที่ว่า ลักษณะความอ้วนของปลาเรากว้างน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองทำเสียบกับหลัง3ตัวดูก่อนนะคะ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อน ช่วงตัวปลาเราจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ